โม รอยรอไทยลูกมาวายาโม199 ปี199 ปีทาสุรนารีมีชัยโย ฉลองชัยท้าวสุรนารี199 ปี ทีมงานวัยรุ่น โคราชอนุรักษ์ศาสตร์และศิลป์แผ่นดินโคราช รนเกล้ารัชกาลที่สามรนเกล้ารัชกาลที่สามประเทศนาขอให้ยามาพระสุรานารีแม่ตา พระสุรานารีแม่ตาก็ได้แปลว่าผู้ชนะด้วยผู้ละ ลูกหลานขอพร หนึ่งปีจุดธูปได้หนึ่งครั้ง กินธูปควันเทียนก็ให้พุ่งกระจายลอยวนในเมืองโคราชตั้งพ่อรักเมืองโคราชพุทธานพุทธแดงเจ้าแปลงเทพพันแม่หนูอิ่มหลวงเจริญ แม่ดาวเรืองแม่บัวลอย พอเท่าดำประตูชุมพลเด้อ ลูกหลานเขาก็ มาร้องถวายพระองค์ลูกหลานเขาก็ มาร้องถวายพระองค์แม่อย่าโมแม่โตกูแม่บุญเหลืออยู่แล้วหรือยัง เจ้าบ้านเจ้าเมือง พ่อพญายมราชพระเขาสังเจ้าเมืองนครราชที่มาองค์แรกพระปิ่นก็ดีมาเด้อ พอหลวงทรงพล ขอเชิญเข้ามา พอหลวงทรงพล ขอเชิญเข้ามาหลวงนรินทร์พ่อตาหลวงจตุทรงพระ คุณดานตานผู้เอ๋ยก็มาก็มา คุณดานตานผู้ ก็มาก็มาพ่อเฒ่าม่วงพระจามหาราชขอเตือน พ่อเฒ่าม่วง หลังโรงพยาบาลมหาราช พอเตาม่วงดันคนโค ว่าพอพระยาเสมียนทองอิน พอพระยา เสมียนทองอินเมืองราชสีมาไม่เส้นคนดีดอกนา วันนี้วันดีขอบารมียาโม วันนี้วันดีขอบารมียาโมให้ทุกคนสุขโข โชคดีโชคดี วันนี้ลูกหลานมาจากบ้านนอกบ้านในบ้านไกลบ้านไกลก็ให้กลับไปมีโชคมีชัยดังชัยชนะคุณยาเด้อคุณยาเอ้ย พระยามีชื่อ เอ่ยนามก็ดีพระยามีชื่อเอ่ยพระนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็มีวันนี้วันนี้เชิญมา เชิญเอาเชิญฉันจะเชิญบารมี เชิญเอาเชิญฉันจะเชิญพระบารมีทางพระนารีไม่บุญเหลือนี้ก็เชิญมา ลูกหลานศรัทธาถวายเอ่ยบารมี ลูกหลานโคราชต้องกราบไหว้วันทาต่อบารมีคุ ญาตเลือกคนหนุนส่งเด้อ จังหวะมีกิ่งจังหวะแซมบ้า บารมีท้าวสุรนารีเมโม ว่าเย็นใจโตเมตาวีรสตรี อนุสรณ์สถานก็มี อนุสาวรีย์หญิงสามัญชน ความภูมิใจของคนโคราช อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเป็นอนุสาวรีย์เดียวที่มีคำว่าสามัญชน ที่สุดคือโคราช มโหรีบ้านไม่กอเขาก็มา บารมีแม่พันส่วนผักยา วันนี้มาบรรเลงถวายยา ลูกหลานวันพาขอพรอวยไทย เพราะว่าพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังรอบอันตรายาวินาศสันติวันนี้วันดีวิถีประมงคลชัยลูกหลานจะสรรนำมาข้าพเจ้าในยานกรพุทธงอมรินทร์ในนามหมอกี่โคราชนำคณะผู้จัดผาจัดเครื่องถวายเครื่องไหวเครื่องบนของปู่ทันยมาเมืองเหนือนาปู่ย่าตายายทั้งน้อยทั้งเก่าตายเก่าตายใหม่ก็ดีรู้นางก็ดีไม่รู้นางก็ดีวันนี้จะนอบน้อมถวายเครื่องสักการะวัดทาขอท่านทั้งหลายได้โปรดเสด็จมาอินเสวยเชยชมกินให้อิ่มริมนำสำราญเรียกว่าได้ยกประหัตประทานพรให้ลูกหลานดาเด้อสาธุ เจ้าพนักงานเปิดเครื่อง นะครับเจ้าพนักงานเปิดเหล้าเปิดเบียร์หลอดทิ่มได้เลยจ้ะ